都是错觉，都是妥协。
เศร้าชิงหวีนั่นดูไม่เป็นลูกคุณหนูเลยสักนิด
เวยเวยลูกโอเคไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ดูท่าทางเป็นคนดีแต่ความจริงแล้วก็เป็นผู้ชายเลวเย่เจ้าเจ๋ทำไมเธอถึงชอบเขาถือดีอะไรไปชอบเขาฮะ
พอเถอะ
ทำไมฉันจะว่าเขาไม่ได้เล่า
ไม่ต้องพูดนะไม่เห็นเหรอว่าเสียใจอยู่
梦是醒不来的渴望，牵你的手，温暖我冰冷胸膛。漫漫长夜，寂寞是我疗伤的力量。痛过了，就不怕思念张狂。
นั่งก่อน
น่าโมโหน่าโมโหจริงๆเลย
ช่วงนี้เธออยู่ที่นี่ก่อนเถอะนะ
ฉีถังต้องเป็นคนย้ายจะให้ฉีถังกับเวยเวยย้ายเข้ามาไม่ได้เนี่ย
เซาชิงอีระหว่างทางฉันบอกกับเธอว่าอะไร
เจ้าเจ๋ ฉันขอโทษ ตอนแรกฉันคิดแค่ ไม่อยากปิดหูปิดตาเธอ แต่ฉันคิดไม่ถึงว่าเรื่องนี้จะทำร้ายเธอขนาดเนี้ย
ตอนนี้ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว เวลา จะช่วยทุกอย่าง ของที่ไม่ได้พวกนั้นน่ะ เราก็ลืมไปให้หมด
ฉีถังคนโกหกเขาหลอกเราทุกคนเลยเราเลิกคบเขากันเถอะ
跌跌撞撞，泪干了都一样，总有一段回忆还
มาฉีถัง
มา
นี่ ไม่รู้ว่าเธอชอบกินอะไรไม่ต้องเกรงใจเดี๋ยวก็เป็นครอบครัวเดียวกัน
นี่ ฉีถังลองกินนี่สิ <laughs>
แม่ก็กินเยอะๆนะคะ
ช่างเถอะแม่ตักเองแกกินเถอะ
ทั้งสองเหมาะกันมากเลยนะดูสิ <laughs> ผมรู้คุณชอบเขา
<laughs> คุณมองเขานานแล้ว
กินนี่สิคะ
ทั้งคู่อยู่ตรงหน้าเราคุณรู้สึกไหมว่าเราแก่แล้วนะ
อยากหนุ่มตลอดไปเหรอ
ชน
<laughs> คุณจะกลายเป็นปู่คนแล้ว
มา
ชีทัง เป็นลูกของคุณหรือเปล่า
ใช่
总在微醺后会想念，幽默的聊天，谈音乐，朋友间的寒暄，没给你时间。忘了红尘，忘了爱，但一切又重来，愿为了你化作
คุณยังชอบฉันไหม
一粒尘埃，
คุณก็รู้ว่าผมรอคุณตลอด
就算回到我的身边，也让旧爱躲藏在我心间。忘了红尘，忘了爱，还是你剪不断，
ผมชอบคุณจริงๆ แต่ใช่ว่าคุณจะเหยียบย่ำศักดิ์ศรีผมได้
只是分不开的
ฉันกำลังฝันหรือเปล่า
你的
อันไหนถึงเป็นความฝัน
处处沉沉分寸又
ฉีถัง ฉีถังคนไหนถึงเป็นตัวจริง
想再
รักที่ให้ฉันเป็นของจริงไหม
一切改。
เคยรักฉันไหม?